เรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพทุกท่าน ดิฉันนางสาวสุวิมล สีมุน ตำแหน่งครู ยังไม่มีวิทยาฐานะ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย โรงเรียนบ้านแต้มะหลี่นาดี ตำบลกุง อำเภอศิลาลาด จังหวัดศรีสะเกษ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 2 วันนี้ดิฉันขอนำเสนอ สภาพปัญหาที่มาและแรงบันดาลใจในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามแผนการจัดการเรียนรู้เรื่อง การเขียนคำและแต่งประโยคจากคำอักษรกลาง ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 14 การผันวรรณยุกต์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ค่ะ ก่อนอื่นดิฉันขอนำเสนอบริบทของโรงเรียนบ้านแต้มะหลินนาดีก่อนนะคะ โรงเรียนบ้านแต้มะหลินนาดีของเรา มีนักเรียนจำนวนทั้งหมด 173 คนนะคะ เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ค่ะ ค่ะสำหรับที่มาและแรงบันดาลใจในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้นี้นะคะ ก็คือจากสภาพปัญหาที่ดิฉันสังเกตได้ตั้งแต่เปิดภาคเรียนที่ 1 นะคะ เป็นต้นมาที่เป็นกิจกรรมในการส่งเสริมการเรียนรู้ให้นักเรียนอ่านออกเขียนได้นะคะ ก็พบว่านักเรียนของดิฉันนะคะยังอ่านไม่ได้เขียนไม่ได้เท่าที่ควรนะคะ ก็จะมีนักเรียนอีกส่วนหนึ่งที่ยังอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้นะคะ ก็อาจเป็นเนื่องมาจากนักเรียนยังขาดความรู้ในเรื่องของรูปเสียงวรรณยุกต์นะคะ เมื่อเขาเขียนคำก็จะใส่ไม้เอกเป็นไม้โท เสียงโทใส่เป็นรูปจัตวาตรีอย่างนี้ค่ะทำให้เขาเขียนคำผิด ส่งผลให้การแต่งประโยคนะคะ ก็แต่งประโยคไม่ถูกต้อง การสื่อสารผิดพลาด การเขียนสื่อสารผิดพลาดอย่างนี้ค่ะ ค่ะ และอีกสาเหตุหนึ่งนะคะ ก็อาจเนื่องมาจากนะคะ การจัดการเรียนรู้ของครูนะคะ ยังไม่สามารถกระตุ้นความสนใจเร้าความสนใจของผู้เรียนทำให้ผู้เรียนขาดความสนใจ ขาดแรงจูงใจในการเรียนรู้นะคะ เวลาที่เขาเรียนรู้เขาก็เอื่อยๆเฉยๆอย่างนี้ค่ะ ไม่สนใจเรานะคะทำให้ดิฉันนะคะได้ศึกษางานวิจัยของผู้รู้ต่างๆมากมายนะคะ จนดิฉันได้ค้นพบนะคะ การจัดการเรียนรู้แบบ CBL ก็คือการเรียนรู้แบบสร้างสรรค์เป็นฐานค่ะ ซึ่งการสอนแบบ CBL นี้นะคะ ก็เป็นการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นศูนย์กลางค่ะ เป็นการสอนแบบ Active Learning นะคะ ที่กระตุ้นให้ผู้เรียนได้ศึกษาค้นคว้าหาความรู้ด้วยตนเอง สร้างสรรค์ผลงานด้วยตนเองค่ะ ซึ่งทักษะดังกล่าวนะคะเป็นสมรรถนะสำคัญที่นักเรียนทุกคนจะต้องมีค่ะ โดยการจัดการเรียนรู้แบบ CBL นี้นะคะ ประกอบไปด้วย 5 ขั้นตอนด้วยกันค่ะ ก็คือขั้นตอนที่1นะคะ ขั้นกระตุ้นความสนใจค่ะ ขั้นตอนที่ 2 ขั้นตั้งปัญหาและแบ่งกลุ่มตามความสนใจค่ะ ขั้นที่ 3 ขั้นค้นคว้าและคิด ขั้นที่ 4 ขั้นนำเสนอ และขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ขั้นที่ 5 ก็คือขั้นประเมินผลค่ะ ในขั้นตอนการจัดการเรียนรู้แบบ CBL ซึ่งประกอบไปด้วย 5 ขั้นตอนนะคะ ดิฉันก็ได้จัดการเรียนการสอนดังนี้ค่ะ ขั้นตอนที่1ค่ะขั้นกระตุ้นความสนใจนะคะ ครูก็ได้เปิดเพลงนะคะ เกี่ยวกับการผันวรรณยุกต์อักษรกลางค่ะ ชื่อเพลงเจ้าเต่าโอเอ๋อนะคะ ซึ่งเป็นเพลงเพื่อให้นักเรียนนะคะ ได้ทบทวนความรู้เกี่ยวกับการผันวรรณยุกต์รูปวรรณยุกต์เสียงวรรณยุกต์นะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ และให้นักเรียนได้เต้นตามร้องตามค่ะ นักเรียนก็เกิดความสนุกสนานค่ะ มีแรงจูงใจในการเรียนรู้นะคะ จากนั้นเมื่อร่วมกันร้องร่วมกันเต้นเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาร่วมการทบทวนความรู้โดยค่ะ โดยครูนะคะใช้ชุดคำถามค่ะว่าเพลงนี้เป็นเพลงเกี่ยวกับอะไร รูปวรรณยุกต์มีอะไรบ้าง เสียงวรรณยุกต์มีอะไรบ้าง อักษรกลางมีอะไรบ้างนะคะ นักเรียนก็ช่วยกัน ตอบคำถามครูอย่างสนุกสนานค่ะ ค่ะจากนั้นนะคะ ครูก็ได้เล่าสถานการณ์เรื่องคุณปู่ไปเที่ยวทะเล โดยครูนะคะโชว์บัตรประโยคขึ้นบนจอ PowerPoint นะคะ ประโยคว่าปูขับรถช้าๆนะคะ แล้วก็ให้นักเรียนสังเกตว่าในประโยคของครูมีคำไหนเขียนผิด และเราจะแก้ไขอย่างไรนะคะ ซึ่งนักเรียนก็สังเกตเห็นว่าคำว่าปูนั้นผิดค่ะ นักเรียนบอกว่าจะต้องเติมไม้เอกลงไปค่ะ เป็นคุณปู่ถึงจะถูกต้องนะคะ ก็เป็นการที่นักเรียนเข้าใจว่า ความสำคัญของการเขียนคำให้ถูกต้องนั้น จะช่วยให้เราสื่อสารได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ ครูก็ได้สรุปกิจกรรมนี้นะคะ เพื่อเชื่อมโยงความรู้เดิมสู่ความรู้ใหม่ค่ะ ค่ะต่อมานะคะในขั้นตอนที่2นะคะขั้นตั้งปัญหาและแบ่งกลุ่มตามความสนใจค่ะ ครูก็ได้เปิดสื่อ PowerPoint เรื่องนิทานเรื่องกีกี้ตะลุยเมืองอักษรกลางนะคะ ซึ่งเป็นนิทานที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับคำอักษรกลางค่ะ โดยนะคะเมื่อนักเรียนฟังเสร็จแล้ว ครูก็ให้นักเรียนร่วมกัน ตั้งประเด็นปัญหาที่นักเรียนสงสัยในนิทานนะคะ ซึ่งสรุปออกมาได้ 3 ประเด็นปัญหาค่ะ ก็คือการผันวรรณยุกต์ การเขียนคำและการแต่งประโยคจากคำอักษรกลางค่ะ ซึ่งกิจกรรมนิทานเรื่องกีกี้ตะลุยเมืองมหัศจรรย์นี้นะคะ นักเรียนก็ให้ความสนใจเป็นอย่างดีค่ะ ต่างจากเดิมที่ครูได้แจกกระดาษเป็นนักเรียนให้ช่วยกันอ่านเอง แต่ทีนี้ซึ่งครูได้นำเนื้อหานิทานนี้นะคะ ลงในสื่อ PowerPoint นักเรียนก็สนใจดูและสนใจฟังครูมากขึ้นค่ะ จากนั้นนะคะก็ให้นักเรียนแบ่งกลุ่มตามความสนใจค่ะ ก็คือเราจะให้นักเรียนแบ่งกลุ่มกันเองนะคะ ตามใจชอบเลยไปเข้ากลุ่ม 6-7 คนค่ะ ให้นักเรียนเลือกเองเลย นักเรียนก็จะสนุกสนานได้อยู่กับเพื่อนที่ตัวเองชอบนะคะ แล้วก็ให้นักเรียนแต่ละกลุ่มนะคะ ตั้งชื่อกลุ่มแล้วก็เลือกประเด็นปัญหาที่กลุ่มของตัวเองอยากจะแก้ไขสนใจในปัญหานั้นนะคะ แล้วก็ไปทำกิจกรรมแล้วนำบัตรกิจกรรมนั้นนะคะ มาแปะบนกระดานนะคะ ก็จะมีบัตรกิจกรรมคำการเขียนคำการแต่งประโยค และ การผันวรรณยุกต์ค่ะ ซึ่งนักเรียนก็ช่วยกันทำจากนั้นนะคะ นักเรียนทุกกลุ่มนะคะ ก็ออก ได้พิจารณาร่วมกันถึงความถูกต้องว่านักเรียนแต่ละกลุ่มเพื่อนเพื่อนแต่ละกลุ่มแก้ปัญหาถูกต้องไหม แล้วก็ได้สรุปกิจกรรมค่ะ จากนั้นนะคะครูก็แบ่งกลุ่มให้นักเรียนค่ะ โดยคละความสามารถเก่งปานกลางอ่อนนะคะ เพื่อให้เกิดความเหมาะสมของนักเรียนแต่ละกลุ่มค่ะ โดยแบ่งออกเป็น 3 กลุ่มนะคะ กลุ่มละ 6-7 คนค่ะ แล้วก็ใช้ประเด็นคำถามว่า ถ้านักเรียนแต่ละกลุ่มอยากเข้าไปตะลุยเมืองอักษรกลางเหมือนกีกี้ นักเรียนจะต้องปฏิบัติภารกิจอะไรบ้าง เพื่อนำนักเรียนเข้าสู่กิจกรรมต่อไปค่ะ ขั้นที่ 3 ค่ะ ขั้นค้นคว้าและคิดนะคะ ซึ่งขั้นนี้นะคะครูก็ได้อธิบายการทำกิจกรรมกลุ่มว่านักเรียนจะต้องทำ mind mapping ร่วมกันนะคะ ให้ครบทั้ง 3 ประเด็นนะคะ โดยเมื่อทำภารกิจเสร็จแล้วนะคะ ครบ 3 ประเด็นได้ mind mapping ออกมาแล้ว จะต้องออกมานำเสนอหน้าชั้นเรียนนะคะ โดยครูนะคะมีบทบาทเป็นโค้ชช่วยแนะนำให้คำปรึกษา ให้ความรู้เพิ่มเติมแก่นักเรียนนะคะ ในระหว่างที่นักเรียนทำกิจกรรม ให้กำลังใจเขาชมเชยเขานะคะ แล้วก็กระตุ้นนะคะให้เขาได้ไปสืบเสาะแสวงหาค้นคว้าความรู้จากแหล่งการเรียนรู้สื่อการเรียนรู้ในชั้นเรียนที่ตัวเองมีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นถาดไทยวรรณยุกต์ มือวรรณยุกต์ หนังสือเรียน นิทานเรื่องกีกี้ ค่ะขั้นที่ 4 ค่ะขั้นนำเสนอผลงานนะคะ เมื่อนักเรียนทำผลงานกลุ่ม Mind Mapping เสร็จแล้วทุกกลุ่มนะคะ ครูก็ให้นักเรียนแต่ละกลุ่มออกมานำเสนอในระยะเวลา 3 นาทีค่ะ ซึ่งนักเรียนแต่ละกลุ่มนะคะ ก็ทำได้เสร็จทันเวลาแล้วก็นำเสนอผลงานออกมาได้เป็นอย่างดีเกินความคาดหมายของคุณครูนะคะ จากนั้นนะคะนักเรียนทุกกลุ่มนะคะ ก็มาอภิปรายสรุปผลกิจกรรมว่า แต่ละกลุ่มนะคะทำผลงานได้ครบตามประเด็นปัญหาหรือไม่นะคะ แล้วก็ เราก็อภิปรายถึงความสำคัญของการเขียนคำให้ถูกต้อง และการนำความรู้ที่ได้ไปใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ สำหรับขั้นสุดท้ายนะคะ ขั้นที่ 5 ค่ะ ขั้นประเมินผลค่ะ ครูก็ให้นักเรียนนะคะ ประเมินผลงานกลุ่มของเพื่อนค่ะ จากนั้นนะคะเราก็มาสรุปร่วมกันว่ากลุ่มไหนได้คะแนนอย่างไรนะคะ แล้วก็ครูก็ให้การเสริมแรงนะคะ ให้กำลังใจนักเรียนในการทำกิจกรรมครั้งต่อไปนะคะ แล้วก็นัดหมายทำแบบทดสอบค่ะ ในคาบเรียนถัดไปค่ะ เพื่อวัดความรู้นักเรียน ค่ะหลังจากที่นะคะได้จัดกิจกรรมการเรียนรู้เรื่องการเขียนคำและแต่งประโยคจากคำอักษรกลางนะคะ ด้วยรูปแบบการจัดการเรียนรู้แบบ CBL นะคะดิฉันก็พบว่านะคะนักเรียนของดิฉันมีความกระตือรือร้นให้ความสนใจ ตั้งใจมุ่งมั่นในการทำงานเพิ่มมากขึ้นค่ะ มีความสุขในการเรียนรู้นะคะ โดยเฉพาะในระหว่างที่นักเรียนได้ทำกิจกรรมกลุ่มค่ะ แล้วก็ ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้นค่ะ สังเกตได้จาก ผลของการทำแบบทดสอบ โดยมีนักเรียนที่ผ่านเกณฑ์การประเมินจำนวน 16 คน และไม่ผ่านเกณฑ์การประเมิน 3 คนค่ะ ซึ่งนักเรียนที่ไม่ผ่านการเกณฑ์การประเมินนะคะ ดิฉันก็ได้นำมาสอนซ่อมเสริมในเวลาหลังเลิกเรียนหรือในยามคาบว่างค่ะ เพื่อให้นักเรียนนะคะมีความรู้ความเข้าใจ และก็สามารถผันคำเขียนคำและแต่งประโยคได้ค่ะ ดิฉันหวังว่าการจัดการเรียนรู้ด้วยรูปแบบการเรียนรู้แบบ CBL นี้นะคะ จะช่วยแก้ปัญหาและยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ในรายวิชาภาษาไทย ให้มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่สูงขึ้น และสุดท้ายนี้ดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ